ลงมือเองเลย
เออถ้ามั่นใจก็ต้องเอาเอง
บินตรงมาจากมาเลเซีย
เออผมก็แบบนี้แหละ
มาทำเองเลย
ผมใช้มีดปาดเอาเลย
อ๋อชำนาญมาก
ครับ
ผมก็ไม่เคยทำนะของเงี้ย
ผมเตรียมผมเตรียมไปให้นี่ไง
อือ
ผมคิดไว้จะไม่เอาระบบผมอะ
อืม
ระบบผมมีมีดปาดอย่างเดียว
นี่ครับ ปาดเลย
ครับ เอาตุ้มที่ไหนนี่ปาดเลย
อ๋อ มันก็มีแค่ดินนะ รากนิดหน่อย
ครับ
ใช่นี่ดินนี้ไม่ ไม่ดี
เล็กๆหน่อยนะ
นี่ครับ
เล็กหน่อยก็ดี
ปาดห่อตุ้ม
เล็กแค่นี้
อันนี้ อันนี้โมกน้ำ
น่าจะเป็นอย่างนี้
โมกสกลนะเนาะ
ครับ
สกล เมื่อกี้ก็ไปสกลนะ แต่ไม่เห็นโมกเลย
มี
มีเหรอแถวนู้นนะ
อะไรครับ
มีเหรอแถวนู้น
เออ อันนี้มาจากสกลนะ
ไม่รู้ว่าป้าเขาซื้อที่ไหน
อยู่ที่อยู่ที่ไหน
โอ้ บางเฉียบ เหลือนิดเดียว
ไม่ได้เดี๋ยวกลับไปแล้วมันเอาเอาเอาดินเอาหมดแล้วเอาล้างล้างหมดแล้ว
อืม
มีแต่เรือเรือแต่ละ
อ่า
อ๋อ
เออ ไม่เอาเก็บแล้วดินนี่
ล้างทิ้งเลย
ล้างล้างทิ้งหมดเลย
ครับ
นี่ครับโมก
มีแต่ละเลย
ตัวนี้ โอ้ชำนาญมาก
ต้นไหนหรือเปล่า
ทำบ่อย ไม่ได้ซื้อเป็นอย่างเดียวนะ ทำเป็นด้วย
ก็ต้องนี้แหละถ้าไม่มั่นใจ คนคนนั้นมันตายเนี่ยมา
อ่า
<laughs> ถ้าถ้าไว้ใจผมนี้ผมทำให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
<laughs> แสดงว่าก็ดีแล้วแหละดีแล้ว แบบนี้แหละถูกต้อง
มันอากาศเปลี่ยน
ชำนาญ
ตาย ตายยาก ฉีดน้ำ
ไม่มีทางตายใช่ไหมโมพวกนี้แช่น้ำก็ได้สบาย
แค่นั้นชอบน้ำ
ชอบน้ำ
อืม
ผม
อืมสวย
อืมครับ
สวยเฉพาะความรู้สึกกัน
ครับ
ทำแน่นอนเลย
ดี เดินทางไกล ต้องพันดีๆ
อึดอัดหายใจไม่ออกนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้ส่งไปรษณีย์ใช่ไหม
เออ จับเนี่ยเดี๋ยวตก อืมเป็นมัมมี่ เรียบร้อยไปหนึ่งต้น อืมมัมมี่
ใช่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
กลายเป็นมัมมี่แล้ว
อืมใช่
ไม่ซื้อกล่อง มันก็เลยใหญ่
คือ เรียบร้อย
สองต้น